สวัสดีครับเพื่อนๆผมช่างกิจนะครับวันนี้ช่างกิจจะพาเพื่อนๆมาดูเจ้าตัวสปีดสีเหลืองคันนี้นะเพื่อนใครวัยรุ่น2ทีนะพลาดไม่ได้เลยเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเจ้าตัวคันนี้ มีความสมบูรณ์แบบขนาดไหนนะครับคันนี้เป็นรถมือ2นะเพื่อนรถในสต็อกมีเข็มไมล์อยู่เพียงแค่ 11,700 กับอีก14 กิโลเท่านั้นนะครับสำหรับสปีดคันนี้ถือว่ายังมีความสมบูรณ์มากในรุ่น2จังหวะนะเพื่อนๆทุกวันนี้ก็ยังถือว่า สภาพแบบนี้ หายากแล้วนะเพื่อนอาจจะหาไม่เจอแล้วแต่คันนี้มีคันหนึ่งนะครับคันที่ช่างกิจนั่งอยู่นี่เป็นสีเหลืองนะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะพาเพื่อนๆมาดูว่า คันนี้มีความสมบูรณ์แบบขนาดไหนนะครับพอดีมีพี่คนหนึงอยู่ขอนแก่นนะครับแกทักมาแกเจออยู่ในคลิปนะครับว่า สนใจคันนี้ช่างกิจก็เลยเอาออกมาทำคลิปให้ดูว่าจะมีความสมบูรณ์ขนาดไหนสำหรับสปีด2จังหวะคันนี้นะครับวัยรุ่น2ทีนะพลาดไม่ได้คันนี้เดี๋ยวช่างกิจจะพาไปดูรายละเอียดว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ช่างกิจจะพาเพื่อนๆมาไล่ดูความสมบูรณ์แบบของเจ้าตัวสปีดคันนี้กันนะเพื่อนๆคันนี้เป็นสีเหลืองนะครับอย่างที่ช่างกิจบอกไปสภาพถือว่า เกือบ 100% นะเพื่อนๆทุกอย่างยังอยู่ครบแม้แต่เจ้าตัวกระจกก็ยังอยู่นะครับนี่คือความสวยงามเดี๋ยวจะให้ดูรอบๆก่อนนะครับว่ามีลักษณะแบบไหนวัยรุ่น2ทีนะคันนี้เลยถือว่าสภาพสมบูรณ์มาก ตัวแม็กก็ยังเป็นแม็กเดิมนะครับแต่ก็จะมีบางอย่างที่อาจจะสึกหรอตามสภาพตามอายุการจอดนะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยก็จะมีลักษณะประมาณนี้เดี๋ยวจะให้ดูทางด้านหน้าก่อน ตัวนี้จะเป็นตัวไฟหน้าของเขาไฟหน้าเขา2หลอดยังอยู่ครบนะเพื่อนๆไฟหน้า2หลอดยังอยู่ครบไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็ยังอยู่ครบนะครับไม่ได้ไปไหนตัวบังโคลน ก็ยังสวยชุดสีไม่มีถลอกนะครับชุดสียังเป็นชุดสีเดิมนะครับเนี่ย ตัวบังโคลนนะครับไม่มีถลอกไม่มีรอยนะครับ แต่ก็จะมีความเก่าตาม อายุการจอดเนาะ ตัวโช้คหน้ายังเด้งปกตินะครับโช้คยังไม่ตายยังเด้งปกติโช้คหน้าเขาจะเป็นกระบอกโช้คสีดำแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับแม็กขอบ17 6ก้านใหญ่ๆเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเจ้าตัวแม็ก เนี่ยแม็กเขาจะเป็นแม็กขอบ17 6ก้านแบบนี้นะครับแม็กเดิมแม็กแท้นะครับไม่ใช่แม็กแต่งนะครับเป็นแม็กเดิมเลยนะครับสำหรับสปีดคันนี้ ตัว จานดิสยังใช้ต่อได้ยาวครับยังใช้ต่อได้ยาวอย่างที่บอกไปคันนี้มีการวิ่งอยู่แค่ 11,700 กับอีก14 กิโลเท่านั้นนะครับ ตัวจานดิสทั้งหน้าและหลังยังใช้ได้ยาวๆนะครับแบบนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นจานเดิมจากโรงงานนะครับตัวปั๊มก็ยังเป็นปั๊มเดิมสีทองแบบนี้อยู่นะครับนี่คือทางด้าน หน้าของเขาส่วนล้อหน้าของเขา เดี๋ยวต่อไปจะพาไปดูเจ้าตัวเรือน ชุดด้านบนกันก่อนนะครับตัวนี้เรือนก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับเนี่ยเพื่อนๆเลขไมล์เขาอยู่ที่ 11,714 กิโลนะครับ ยังสมบูรณ์แบบยังไม่แตกไม่ร้าวไม่มีรายงานนะครับยังสวยงามเหมือนเดิมอยู่แบบนี้นะครับ กุญแจ ก็ยังใช้งานได้นะครับกุญแจ เปิดปุ๊บดึงไม่ออกนะครับยังใช้งานได้ปกติยังล็อกมีให้1ดอกแบบนี้นะครับเพื่อนๆมีให้1ดอกแบบนี้ยังใช้งานได้ปกตินะตัวเบ้ากุญแจ ยัง สนิทปกตินะครับไม่สึกไม่หลอนะครับยังเป็นสภาพแบบนี้นะครับ กุญแจก็ใช้ได้ปกติ ปึ๊บ ส่วนด้านขวาฝั่งคันเร่งปลอกแฮนด์ทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมแต่ ตัวนี้นะเพื่อนๆ ตัวนี้ เจ้าตัวปั๊มบนเขาต้อง เมื่อต้องไปไล่ใหม่เนาะเพราะว่ามันนานแล้วมันจอดนานแล้วต้องเปลี่ยนชุดซ่อมใหม่แล้วก็ไล่ตัว น้ำมันเบรกใหม่นะครับเพราะว่า มันจอดนานก็ยังว่าแหละ2จังหวะพี่น้อง2ทีมันนานแล้ว ก็มีลักษณะประมาณนี้กระจกสายขวามีให้ยังเป็นกระจกเดิมนะครับ ส่วน ด้านซ้ายฝั่งนี้จะเป็น ตัวเปิดไฟหน้าตัวนี้ก็เป็นตัวไฟต่ำไฟสูงไฟเลี้ยวซ้ายขวาแต่แล้วก็เป็นโช้คน้ำมันตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นเดิมนะครับเพื่อนๆยังเดิมนะครับไม่ใช่ชุดแต่งนะครับนี่ถือว่าสภาพเดิมเลยนะครับ เนี่ย ตัวปลอกแฮนด์ เพื่อนๆสังเกตง่ายๆถ้ารถเคยล้มหรือไม่เคยล้มเพื่อนๆสังเกตตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมตัวปลอกแฮนด์หรือว่าตัว มือเบรกมือดิสตรงนี้ถ้ามันมีรอยก็แสดงว่ามันเคยล้มมาใช่ไหมตัวนี้มันไม่มีรอยนะเพื่อนนี่ข้างเดี๋ยวพาอีกดูอีกข้างหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมข้างนี้ก็ไม่มีรอยสภาพเป็นแบบนี้เลยนะครับชุดสีไม่มีรอยเลยนะครับเดี๋ยวฉันจะให้ดูชุดสี ตัวนี้จะเป็นส่วนด้านหน้านะครับชุดสีเขาเป็นแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีลายไม่มีรอยถลอกปอกเปิกอะไรนะครับเนี่ยไล่มาถึงด้านท้าย ไฟท้ายไฟเลี้ยวยังอยู่ครบนะครับไม่ได้ไปไหนยังอยู่ครบแบบนี้นะครับ นี่จะเป็นทางด้านขวาของเขาก็ไม่มีรอยถลอกอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับเพื่อนๆยังถือว่ามีความสมบูรณ์แบบมาก ดูด้านหน้าไปแล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนมาส่องดูเจ้าตัวเครื่องกันหน่อยนะครับ เครื่องนี้ต้องบอกว่าวิ่งไปแล้ว 11,700 กับอีก14 โลนะครับถือว่ายังแห้งอยู่นะเพื่อนๆไม่เยิ้มไม่ซึมนะครับถือว่ายังแห้งอยู่เนี่ยตามสภาพนี้เลยที่เพื่อนเห็นนะครับก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลย แต่บางอย่างมันก็อาจจะมีการเก่าไปตามสภาพเนาะมันรถมันนานแล้วอ่ะ2จังหวะนะมันกี่ปีแล้วเนาะเพื่อน นี่ทางด้านหน้าเขาแห้งสนิทนะเพื่อน เครื่องไม่เยิ้มนะครับยังแห้งอยู่นะครับตัวนี้เป็นส่วนของท่อนะครับ เนี่ยที่มีลักษณะประมาณนี้ นี่คือด้านของเครื่องเขา ตัวท่อก็ยังเป็นท่อเดิม ท่อเดิมนะครับไม่ใช่ท่อแต่งยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเนี่ยชุดท่อของเขาก็จะยาวมานี่เลย ยาวมานี่เลยจนถึงตัวข้างบนตัวนี้ก็จะเป็นสแตนเลสเนียม เงาเลี่ยมแบบนี้นะครับ ตัวโช้คหลังก็ยังเด้งปกตินะครับเพื่อนๆไม่ได้ เรียบร้อยไปไหนยังเด้งปกติ เนี่ยถ้าเป็นตัวสมัยก่อนถ้าเป็นตัว ที่มาจากโรงงานตัวฝาน้ำมันเบรกเขาจะเป็นสีฟ้าแบบนี้เพื่อน สีฟ้าแบบนี้ตัวปั๊มหลัง ก็ มันติดนะเพื่อนๆเพราะว่า น้ำมันเบรกมันกัดก่อนตัว ชุดซ่อมไปหมดแล้วนะครับไม่สามารถทำงานได้นะครับแต่เจ้าตัว ดิสตัวจานดิสก็ยัง สามารถใช้งานอีกยาวๆนะครับลักษณะแบบนี้เลย เนี่ยแม็กของเขาเป็นแม็กเดิม6ก้านใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ แม็กเดิม6ก้านใหญ่ๆแบบนี้เลยนี่คือสภาพ สมบูรณ์มากนะครับตัวนี้ถือว่ายังไม่ได้มีการดัดแปลงยังไม่ได้มีการอาศัยอุปกรณ์ตกแต่งใดๆมากมายนะครับ ตัวพักเท้าหลังก็ยังอยู่แต่ตัวพลาสติกรู้สึกว่ามันจะละลายนะครับเพราะว่าจอดนานมันก็จะละลายแบบนี้ก็ไม่ใช่ปัญหานะเพื่อนๆ ตัวครอบโซ่ยังอยู่นะครับ ตัวครอบโซ่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมยังไม่ได้ถอดนะครับตัวอาร์มก็เป็นสีดำแบบนี้นะครับพร้อมกับแม็กที่เป็นสีดำเนาะ ตัวนี้รู้สึกว่าสเตอร์จะเปลี่ยนมาแล้ว แต่ก็ยังหนาอยู่หาเพื่อนดูตัวนี้เป็นสเตอร์ตาพระอาทิตย์นะครับ ยังหนาอยู่โซ่สเตอร์ตาพระอาทิตย์ตัวนี้ก็ยังหนาอยู่นะครับถือว่ายังใช้งานได้ยาวๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งทางเกียร์เกียร์ก็สามารถใส่ได้ปกตินะครับไม่มีปัญหาเครื่องก็ยันลงปกตินะครับไม่ติดไม่ขัดอะไรนะครับสำหรับสปีดคันนี้ เนี่ยปากฉลามล่างก็ยังอยู่นะครับแต่มีรอยแตกนิดนึงนะครับลักษณะแบบนี้นะครับเป็นสีเหลืองนะครับสำหรับสปีดคันนี้ ตัวเบาะก็ยังเป็นเบาะเดิมนะครับเพื่อนๆเบาะเดิม เนี่ยตัวนี้เป็นภายใต้เบาะของเขาก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นอุตลุก ตัวนี้เป็นน้ำมัน เนี่ยใต้เบาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะสวยๆแบบนี้เลยตัวนี้ช่างกิจเอาน้ำยามาลงมาขัดให้เรียบร้อยเงาวับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกความ สมบูรณ์แบบของเขา เนี่ย คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วช่างกิจมาทำคลิปรีวิวให้พี่ ที่อยู่ขอนแก่นดูนะครับคือพี่เขาสนใจคันนี้เขาเจอในโกดังนะครับเจอในคลิปที่ช่างกิจไปถ่ายในโกดังเขาก็เลยอยากดูคันนี้ก็เลยเอานำออกมา ถ่ายให้ดูนะครับว่าจะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ ในรถกลุ่มที่เป็น 2T หรือ2จังหวะตอนนี้ก็ในท้องตลาดถ้าหาสภาพแบบนี้ก็ อาจจะหายากแล้วนะเพื่อนตัวนี้ ถือว่าเป็นรถมือเดียว ถ้าซื้อต่อไปก็เป็นมือสองนะครับถ้าอยู่ในตลาดตอนนี้มันก็ไม่รู้จะกี่มือกี่อันนั้นแล้วเนาะตัวนี้ก็ถือว่าสภาพถือว่าสมบูรณ์เกือบ 100% นะครับเลขไมล์ 11,700 ก็อีก14 กิโลนะครับแล้วก็สภาพรอบนอกชุดสีชุดอะไรไม่มีรอยถลอกนะครับเครื่องแห้งไม่เยิ้มทุกอย่างยังเดิมนะครับอุปกรณ์ตกแต่งแทบจะไม่มีเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับถือว่า ยังสมบูรณ์นะครับ ถือว่าเป็นการทำคลิปนะประกอบการตัดสินใจให้ ลูกค้านะครับที่สนใจสำหรับเจ้าตัว 2T มีคันเดียวนะครับคันนี้มีคันเดียวสีเหลืองคันนี้เลย ถ้าสนใจยังไงก็สามารถติดต่อสอบถามช่างกิจได้นะครับเดี๋ยวช่างกิจจะหา ราคาหรือว่า ขั้นตอนต่างๆในการซื้อขายให้นะครับเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ